ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อรัตดา พยุงวงศ์นะคะ เป็นตัวแทนกลุ่มแจ่วบองแม่บ้านโนนหาดนะคะ ซึ่งมีสมาชิกนำกันทั้งหมด 17 คนค่ะ ซึ่งมีคุณสำเนียง บทศรีเป็นประธานกลุ่มค่ะ คุณวันดี กิ่งศรีวงศ์เป็นรองประธานค่ะ คุณมาลา พรหมจันทร์เป็นเหรัญญิกค่ะ คุณสุวรรณ บุญทิมาเป็นกรรมการ หนึ่งนะคะ หอม สอง กระเทียม สาม ข่า สี่ ตะไคร้ ห้า ใบมะกรูด หก พริกป่น พริกแห้งนะคะ นำมาบด แล้วก็มีปลาร้า สำคัญ แต่หลักสำคัญก็คือปลาร้าค่ะ ผงชูรสพวกนี้ก็คือเครื่องปรุงก็คือชูรสน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ซึ่งกลุ่มของเราจะรับทำแจ่วบองเวลามีออเดอร์นะคะ กะสิพากันลงมือทำ นัดหมาย โดยการนัดหมายกัน ก็มีการตำ มีการเตรียมอุปกรณ์ พวกขิงข่าตะไคร้พวกนี้ค่ะ เอามาซอยกัน ก็มาหั่น นำมาหั่น ซึ่งเวลาเฮาจะทำแจ่วจั่งซี้ เฮาก็มีการนัดหมาย โทรคุยกัน ว่ามื้อนี้เฮามีออเดอร์เด้อ เฮาสิมีงานมีการจั่งซั้นจั่งซี้ หรือว่าเวลามีออเดอร์มาสั่งนี่ก็คือนัดกันทำเลยค่ะ โดยที่สินค้าอุปกรณ์นี่เฮาสิวางไว้อยู่ครัวเรือนของนางบำเพ็ญ เกิดผล ซึ่งเป็นกรรมการนะคะ เฮาจะไปวางตรงจุดเดียวกันเลย เป็นพวกเตาพวกอุปกรณ์เฮาทุกอย่างนะคะ ก็สินัดหมายกันทำกัน ณ มื้อนั้น เขาสั่งจักโลเฮาก็เฮ็ด ก็มีการอาจจะเผื่อไว้นำ เผื่อว่าขายนำบ้านจั่งซี้ก็พอได้ขายแต่ละมื้อก็เบิดทุกครั้งอะค่ะ ที่ทำขึ้นมา ส่วนมากจะทำอาทิตย์ละครั้ง เว้นแต่ว่าถ้าถืกช่วงฤดูทำนาจั่งซี้ก็สิเว้นไปยาวแหน่นั่นนะค่ะ รายได้แม่นบ่ค่ะ รายได้นี่คือ แต่ละงวดนี่เฮาจะมีรายจ่าย เฮาก็ต้องเขียนไว้ค่ะ เขียนไว้ว่างวดนี้เฮาสิซื้ออันนั้นของนี่ของนี่ พวกวัตถุดิบนั่นล่ะค่ะ ที่สามารถหาได้ เฮาก็หานำบ้าน แต่ว่าถ้าพวกกระเทียมหอมนี่ เฮาอาจจะได้ซื้อนำตลาดจั่งซี้นะค่ะ เฮาก็มาลงไว้ มาลงรายจ่ายไว้ บาดนี้เฮาก็มาทำ แล้วเฮาก็เริ่มไปขายไปจำหน่าย แล้วเฮาได้จักบาท เฮาก็มาลงบัญชีไว้ เพราะว่าเฮาจะเฮ็ดบัญชีรายรับรายจ่าย ถ้างวดนี้เฮาได้กำไรจักบาท เฮาก็สิปันกันเลย ในสมาชิกที่มาเฮ็ด ถ้าคนใดบ่ได้มา เฮาก็บ่ได้ปันให้จั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าเงินกลุ่มเงินต้นทุนของเฮาก็สิมีอีกอยู่ประมาณอยู่ 7,000 บาท ทยอยเอาเข้ากลุ่มนำนะคะ บ่แม่นว่าเฮาจะปันกันเบิดนะคะ ช่องทางการตลาดนี่ก็มีการลงโซเชียลนำแน่ค่ะ เวลาเฮาจะมีการทำจั่งซี้ มื้อนี้เฮาจะตำแจ่วแล้วนะ ก็มีการโพสต์ลงเฟซ ลงโซเชียล ก็เพื่อว่าจะได้ให้เพื่อนทางโซเชียลให้เพิ่นกระจายเนาะ ให้เพิ่นเป็นตลาด เป็นช่องทางให้เฮาได้ขาย เขาก็สิสั่งมาจั่งซี้นะคะ ชื่อเฟซนี่สิเป็นเฟซของกรรมการในนี่เลยค่ะ บ่ทันได้ตั้งขึ้นว่าเป็นกลุ่มของแจ่วบองโดยตรง แต่ว่าสิเฮ็ดเป็นเฟซบุคคลน่ะนะคะ แต่ว่าเฮาก็สิแท็กกลุ่ม แท็กสมาชิกในกลุ่มน่ะนะคะ มีของรัตดา พยุงวงศ์ค่ะ เพิ่นเป็นตัวหลักที่เฟซดูๆ โพสต์ดูๆ นะคะ กล่องจั่งซี้เฮาก็สิมีการติดสติกเกอร์ แล้วก็ใส่เบอร์โทรลงไปนำนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจก็คือสามารถสั่งได้ เดี๋ยวเฮาจะเอาเบอร์โทรลงไปด้วยกันสองเบอร์ 088-705-3975 เบอร์นางรัตดา พยุงวงศ์ แล้วก็มีเบอร์นางสำเนียง บทภาษี
062-291-6025 ค่ะ
สามารถรับส่งทางไปรษณีย์ใกล้ไกลได้หมดค่ะ ก็ฝากถึงนะคะ หน่วยงานใดที่ท่านสนใจอยากจะให้กลุ่มแจ่วบองไปเป็นวิทยากรบอกการขั้นตอนในการทำแจ่วบอง กะสามารถติดต่อบอกมาได้เด้อค่ะ โดยเบอร์โทร 088-705-3975 เบอร์นางรัตดา พยุงวงศ์ค่ะ